นี่คือสิ่งที่ฝนพยายามจะสื่อ และในฐานะที่ฝนกลับมายืนด้วยด้วยตัวเอง วันนี้นะคะ เมื่อก่อนการไลฟ์ของฝนแปลกผิดเพี้ยนมาก เพราะว่าฝนไม่คือฝนอายฝนบอกตรงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มไลฟ์หรือใน TikTok นะ คุณมีช่องทางเดียวที่ประหยัดที่สุดคือการพูดนะคะ ทุกคนสามารถที่จะมียอดติดตามจากการพูดได้ ฝนเห็นมานักต่อนักแล้วพี่ บางคนไม่ต้องลงไม่ต้องลงลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องไปนั่งทำคอนเทนต์อะไรเลย ทุกคนก็มียอดติดตาม ถ้าคุณสมมุติคุณมีเท่าฝน ฝนยอมรับว่าฝนมีเงินเก็บทั้งหมด สองหมื่น บาทในชีวิต ฝนยอมรับเลยนะ ฝนคุยได้เลยว่าฝนมีเงินเก็บทั้งหมด สองหมื่น บาทในชีวิต อาจจะดูน้อยไปหรืออาจจะมากไปสำหรับบางคน นี่คือเงินที่ฝนกำลังยืนขึ้นได้ คุณรู้ไหมเงิน สองหมื่น อันนั้นเนี่ยมันมาจากไหน จากการที่ฝนเพิ่งจะมาดังใน TikTok รอบนี้ รู้ป่ะ แล้วคุณรู้ไหมฝนได้เงินจากยังไง ฝนจะฟังนะ ฝนไลฟ์ปุ๊บ เฮ้ย นี่มันใช่ฝนนี่หว่ะ กางเกงในนี่หว่ะ พอมันมีคนทัก อ่ะ อยากได้ปะล่ะ อยากได้ก็ซื้อมา ยังขายอยู่นะ ไหนจริงกู กูไม่ได้ขายไปนานแล้ว กูไม่ได้ขายไปนานแล้ว แต่ถ้าเขาทักมาปิ๊บ เราก็ต้องเข้าประเด็นเรื่องนั้นเลย โอเค กูขายแล้วไง อะไรอย่างเงี้ย พอขายปุ๊บ แม่งมันทักมาจริงๆ มีลูกค้า พอมีลูกค้าปุ๊บ อ่ะ เราไลฟ์ไป ไลฟ์ไป คุยแต่เรื่องเกงในนี่แหละ ไอ้ที่คนเข้ามาปุ๊บ อุ้ย คุยเรื่องอะไรเลย รับไม่ได้ อุ้ย ด่านู่นนี่นั่น นะคะ ก็ช่างแม่งมัน มันไม่ได้เป็นลูกค้า แต่คนที่ถามเนี่ย มันให้ความสนใจ และพอหลังจากนั้นคลิป TikTok เดี๋ยวนี้นะ มันให้ความสนใจในเรื่องของคอมเมนต์ อันไหนที่มันดันขึ้น หรือมีการแสดงความคิดเห็น หรือมีการแจกของขวัญหรืออะไรเนี่ย มันจะดันขึ้น เพราะฉะนั้นจากยอดวิวเราสิบคน กลายเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน ล้านนี่คือเป็นไปไม่ได้ที่คนเราเขาจะมาดูไลฟ์เราหนึ่งล้าน เป็นไปไม่ได้ แต่ฝนแม่งใช้วิธีเอาแล้วว่าคราวนี้กูไม่ต้องไปเรียนเป็นพูดนะ อ่านหนังสือเป็นเล่มๆเลยนะ พยายามดูอะไรก็แล้ว อยากเป็นนักพูด แต่ไม่เคยได้มีโอกาส เพราะไม่มีใครเขาจ้าง ไอ้ที่ติดพอดังด้านเกณฑ์ในมานะ มันมีแต่คนที่แบบทักมาในเรื่องของคืนกามอะ หรือไม่ก็น้องรีวิวไหมไวอาก้า มึงให้กูรีวิวแต่ละอย่างเกี่ยวกับเรื่องกำกามทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นฝนก็เลยเอาวะ กูใช้กล้องเนี่ยแหละ พูด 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 แล้วจะทำยังไงให้มันมีคลิป กูไม่มีทีมงาน กล้องโทรศัพท์แม่งก็ห่วยแตก แม่ง ไอโฟน สิบเอ็ด จะซื้อก็เปลืองตังค์ กูเพิ่งมีเงินอยู่แค่ สองหมื่น ในชีวิต เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นฝนก็ใช้วิธีนี้แหละ ดิบๆ ไลฟ์สด แล้วก็รีบลบ รีบวาง เฮ้ยพี่ เดี๋ยวดูมานะ แป๊บนึงนะ หลังจากนั้นตัดต่อ ตัดต่อปุ๊บ ทีแรกนะ ตัดต่อ ทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยใน TikTok ตัดต่อแล้วโพสต์ ไม่ได้มีหัวข้อด้วย ไม่มีวันลงวันเดือนปี ไม่มีให้เลย ไม่มีแม้กระทั่งแฮชแท็ก โพสต์ไป พอตอนนี้เริ่มแล้ว พอไปเจอคลิปคนนึงที่เขาดังในที่เขาประสบความสำเร็จในด้านการพูดอะ อย่างโอโนตอุดมเนี้ยเขาจะมีเลยหัวข้อฝนก็เอาแล้วพี่โน้ตเอาวะกู ฝนเจอพี่โน้ตบ่อยมากที่เอ็มโพเรียม ฝนเจอบ่อยมากแล้วฝนก็ดูนะฝนชอบนะฝนครั้งหนึ่งฝนยังเคยอิจฉาแล้วโหพี่เขาเป็นผู้ชายอะ เขาไม่ได้ใช้สังขารหากินเลยนะเว้ย เขาไลฟ์เขาพูดตั้งแต่เขายังเด็กจนถึงตอนเนี้ยเขามีอายุ แล้วฝนเจอเขาบ่อยมาก แล้วอิจฉาเขามาก โหเขาเขาหาเงินด้วยไมค์อันหนึ่งอะ แล้วพูดพูดพูดทุกคนซื้อบัตรมากมายมหาศาล มาดูเขา เออ มากมายมหาศาลดูเขาแล้วเจอที่ไหนมีแต่แฟนคลับฝนได้แต่ดูฝนผ่านพี่แกบ่อยมากฝนเจอแกบ่อยจริงๆเพราะว่าไม่รู้ทำไมไปเจอแกที่เอ็มโพเรียมแต่ก็ไม่กล้าไปทักเพราะเขาคิดว่า เขาคงไม่รู้จักเราแล้วก็ เราก็เขินเกิดเขาไม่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 สนใจเราอะไรเงี้ยคือตามปกติเวลาที่เรามี ชอบคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย นะคะแล้ว ฝนก็มาดูแกเว้ยพูดพูดพูดไม่อันนึงพูดเป็นชั่วโมงเลยนะแต่แกเก่งตรงที่แกรู้วิธีการเริ่มวิธีการกล่อมวิธีการเข้ากระแสและวิธีการจบประโยค ฝนอยู่ในฐานะที่เป็นคนที่ไลฟ์สี่ห้าชั่วโมง ไปมีมาแล้วนะยันเช้ามีมาแล้วนะแต่ในแอปอื่นพูดแม่งเลยพูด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  แต่ฝนมาดูว่าเฮียกูไลฟ์ได้ไงว่าหกเจ็ดชั่วโมงแม่ง กูบ้าไปแล้วแล้วทุกคนนั่งดูกูได้ประมาณห้าร้อยกว่าคนตอนนั้นยันเช้าเลยนะแม่งก็นั่งดูกันแล้วก็ได้ลูกค้ามามั่งถามเรื่องกางเกงในเนี่ยแหละประมาณสี่คนสี่คนนี่เยอะนะเว้ย สี่คนเยอะนะหลังจากนั้นปุ๊บ กูเป็นนักพูดได้นี่หว่า แต่กูแค่ไม่มีโอกาสกูแค่ไม่เคยมีไมค์เป็นของตัวเองกูแค่ไม่เคยมีเวทีเป็นของตัวเอง แต่ตอนนี้นะ ฝนมีเวทีของตัวเองคือหน้าไลฟ์เว้ยฝนคิดว่าอันนี้คือเวทีนะเว้ยฝนพยายามพูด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 แล้วแม่งแบบฝนอึ้งตรงไหนหรือว่าที่ทุกคนติดตามเพราะบางคนเทคข้อความมานะคุณฝนผมติดตามคุณผมไม่ได้โรคจิตนะแล้วบางคนนะน่ารักมากเลยมันมีการปัดป้องฝนด้วยนะไอ้ที่ฝนดูผมดูไลฟ์น้องเขาผมไม่ได้เป็นลูกค้าเขานะบางคนออกตัวเลยนะ ติดตามคือคงอายเพราะว่าคิดว่าฝนเนี่ยขายกางเกงในแล้วคนที่ติดตามหรือกูจะติดตามมันเนี่ยทุกคนต้องมองว่ากูเป็นลูกค้ากูไม่ใช่นะเว้ยบางคนออกตัวแล้วว่าเฮ้ยผมมาแค่ให้กำลังใจนะ แล้วบางคนน่ะทักข้อความมาผมชอบวิธีการพูดคุณคุณฝนมากคุณฝนเป็นคนเดียวที่แบบว่าผมนั่งฟังจนแบบผมผมไม่เบื่อทั้งที่คุณไม่ได้แต่งตัวสวยอะไรเลยนะยอมรับว่าฝนไม่ได้แต่งตัวสวยเพราะว่าฝนจะไปแต่งตัวทำไมแก่แค่แก่แค่การพูดแอปสมัยเนี้ยมันก็ทำให้เราสวยได้แล้วต้องมานั่งพิถีพิถันเพื่อฝนไม่ได้ขายที่ คอสเพย์นี่ต้องมานั่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตลอดเวลาเข้าใจปะฝนก็เลยเอาวะกูพูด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 แล้วก็แคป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 นี่ทุกวันนี้นี่เริ่มพัฒนาแล้วนะพัฒนาตรงที่มีใส่ตัวอักษรและหัวข้ออะไรเพียงแต่สรุปทำหัวข้อสั้นๆออกมาไม่ได้ว่าหัวข้อไหนเห็นแล้วว้าว สังเกตป่ะฝนทำหัวข้อเนี่ย ก่อนจะมาขายกางเกงในฝนก็นึกเปิดตำรานะ กูจะใช้คำอื่นไหนแทนได้มั้งวะที่แบบจะพิมพ์ยาวเหยียดเนี่ยก่อนจะมาขายกางเกงในเวลามัน search ไปเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่มันยุ่งยากมากก่อนจะมาขายกางเกงในหรือ คือ อะไรคือตอนนี้ยังยังยังทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาที่แบบ ทำให้มันกระชับแล้วคนเลื่อนผ่านแล้วแบบช็อกอะเข้าใจปะ ฝนก็นึกถึงเอาแล้วครับกูนึกถึงข่าวข่าวนึงที่กูเป็นข่าวแล้วเขียนหน้าเพจฟาดเวอร์ ฝนนึกถึงข่าวตัวเองเว้ยฝนก็เอาวะถึงเวลาที่กูจะใช้ชื่อเสียงกูเร็วๆเนี่ยทำให้มันเกิดประโยชน์แล้วไอ้นักข่าวช่องไหนเนี่ยมันยีข่าวกูเสียหายหายนะ ถึงเวลาที่กูเอาคืนแล้ว เอาคืนนี่ไม่ใช่อะไรนะ ก๊อปปี้หัวข่าวเอามันมั่ง ฝนฝนเคยโพสต์ไปครั้งหนึ่งเว้ยในทวิต คลิปหลุดไอ้เหี้ยโพสต์คลิปตัวเองเฉยเลย <laughs> เบลอเบลออ้าวอัดวิดีโอแล้วนี่แต่เราไม่ได้โป๊นะเราอัดวิดีโอแล้วทำเป็นเบลอให้คนลุ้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 น คลิปหลุด เน็ตไอดอลขายกางเกงในชื่อดังในโลกออนไลน์ ใครสนใจคลิกเข้ามาดูชิบหายแล้ว เฮีย ไลน์เว้ย ไลน์ฝนน่ะคลิกไลน์ โอ เอ นะ มาเพียบเลย โอ้ยแม่งแบบเป็นอะไรที่แบบแม่งไอ้เหี้ยมึงสนใจคลิปกูมากขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ฝนเนี่ยมีที่มาของการสร้างกลุ่ม วี วี ไอ พี มึงอยากดูหุ่นกูมากใช่ไหมฝนรู้แล้วนี่แบบโอ้โหกูโพสไปค่านี้ปุ๊บโพสแล้วลบนะโพสแล้วรีบลบเลยนะ พอโพสปุ๊บ ติดกับกูมาแล้วล่ะทั้งหมดเลยโอ้โหแม่งร้อยร้อยกว่ากูจะตอบไงวะแม่งทำไมมันฮอตจังวะฮอตกว่ากางเกงในอีกไอ้เหี้ยคือแล้วฝนก็เลยเอาวะถึงเวลาที่กูร้อนเงินอยู่พอดีเลยกางเกงในกูก็ไม่ดังเหมือนเมื่อก่อนเอาละสิคราวนี้ ถ้าใครสนใจเข้ามา add ไอ ดี ไลน์เมื่อมาดูหุ่นน้องเต็มๆอะไรเงี้ยทำตัวเป็นแอดมินไอ้เหี้ยแม่งเข้ามากันเต็มเลยคือตรงไหนหรือว่าแล้วฝนก็เลยต้องมานั่งชิบหายแล้วถึงเวลาที่กูต้องเซ็กซี่แล้วสิแม่งตัวกูอ้วนอย่างกับหมูกูไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรวะเอาโชว์ได้เท่าที่โชว์บางคนนะฝนก็เอาเลย ลงทุนเหมือนกันยอมรับว่าลงทุนเมื่อก่อนนะเว้ย เมื่อก่อนไม่เคย ใส่รูป G-string ลงกลุ่มนะเพราะว่ามันมันโป๊ตรงตรงตรงก้นคุณเข้าใจปะ ปกติเนี่ยมันโป๊ก้นมากอะนะเว้ยมันคือเหมือนมึงข้างก้นคือกูไม่ได้ใส่อะไรอะเข้าใจปะ แต่ปรากฏว่าเอาใจแฟนคลับเอาละอ่าหกเจ็ดมาเลยอะไรเงี้ยบางคนเข้ามาปุ๊บด่า ไม่เห็นไม่เฮียอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีครูเทพเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เปลืองตังค์เสียดายตังค์ชิบหายบางคนออกเรื่องมึงมึงกูถือว่ากูให้มึงดูตูดแล้วนะ เข้าใจป่ะ กูให้มึงดูตูดแล้ว มึงอยากเห็นกูใส่กางเกงในมึงบอกว่าเนี่ยกี่หมื่นผมก็ทุ่มอยากเห็นหุ่นคุณฝน แกแค่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทมึงได้ดูตูดกูเต็มๆมึงเสือกไม่ทุ่มมึงเสือกด่าและแม่งลบสมาชิกกูไปอีกและไอ้กลุ่มไลน์นี่แม่งบรรลัยตรงไหนรู้ไหม บรรลัยตรงที่แบบตรงไหนมันเข้ามาปุ๊บมันลบอัลบั้มเกลี้ยงเลยนะมันลบเองกันมันลบกันเองนะเพราะทุกคนเป็นแอดมินฝนก็ชิบหายแล้วความคราวนี้กูต้องมาเรียนละกูจะทำยังไงวะให้มันแบบว่า เออมันมันลบยังไงว่ามันลบยังไงฝนก็จังไรสุดๆ บอกตรงว่าจังไรอันนี้เราพูดนี่คือพลาด ฝนก็เอามั่ง ปลอมไปเป็นสมาชิกไอ้กลุ่มกางเกงในผู้ชาย กูจะเอากูจะเทสจากกลุ่มไหนวะไอ้นี่ก็ขายชุดว่ายน้ำสงสารชิบหายเลยผู้หญิงทำมาหากินไอ้นั่นก็ขาย gift shop ขายตั้งหูกูจะทำไงวะกูลองลบไอ้กลุ่มนี้แล้วกันลองลบอัลบั้มไอ้กางเกงในเป้าตุงของของนายเควิน ไปเจอของอะไรนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้ชายเว้ยเพราะคิดว่ากลุ่มไหนที่มันดูเหี้ยๆกูเข้าไปก่อนกูจะลองทดสอบดูดิว่ามันลบได้ไงคือฝนไม่รู้มันลบได้ไงฝนก็เข้าไปเว้ย ฝนก็เลือกอัลบั้มที่มันลงรูปน้อยนะ เกงในของเควินเป้าเกงเกงในเป้าตุงของเควินมีภาพนู่นนี่นั่นฝนก็เข้าไปปุ๊บกูลองลบดิกูลบได้ไหมกูเป็นสมาชิกเนี่ยลองลบปึ๊บโอ้ ลบห้าพงมึงไงอะไรกันอะไรเงี้ยโดนแม่งด่ากันเต็มเลยฝนก็เลยแบบชิบหายแล้วแม่งรู้ตัวแปลว่ามันลบแล้วรู้ตัวแล้วไอ้ แล้วถ้าวิธีการรองรับเนี่ยการโดนด่าคือเลยป่ะออกมันใช้วิธีเดียวกันเลยที่มันเข้ามาในกลุ่มฝนมันเข้ามาลบเว้ยมันเข้ามาลบอัลบั้มและไอ้แฟนคลับเนี่ยนานๆเขาแบบมาใช่มาเช็คใช่ป่ะ แล้วเขาก็มาด่าฝนเว้ยไม่ลองลบเหี้ยอะไรเลยกูเข้ามาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยทุกคนน่ะได้เห็นตูดฝนทุกคนฝนฝนยอมรับเลยนะคือหุ่นฝนตอนใส่เกงในอะอะไรเงี้ย ฝนก็เอาละตอนนี้ต่อไปนี้นะกูจะปักหมุดในโน้ตแล้วอืมกูเข้าโน้ตเลยจริงๆแล้วก็กูก็ save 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 รูปเอาไว้ด้วยกรณีเผื่อมันจังไรลบโน้ตกูอีกอะไรอย่างเงี้ยกูฝนจะได้โพสต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วคราวนี้เว้ยแอดมินเนี่ยมันมาเออไอ้กลุ่มเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้แบบมันอยู่ถึงทุกวันเนี้ยแล้วบางคนก็เข้ามามาด่าเพราะคิดว่าแบบคำว่ากลุ่มลับเจ๊ฝนเนี่ยมันจะต้องแบบโอ้โหคู่เทพอะไรเงี้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่เลยอะไรเงี้ย ฝนก็อ้าวมึงคิดอย่างนั้นแต่กูกูไม่ได้เคยพูดอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะกูบอกแค่ว่าใครอยากจะมาดูตูดกูเนี่ยจากที่มึงสั่งกางเกงในเนี่ยแล้วมึงเสียค่ากางเกงในแพงๆแล้วกูบวกชาร์จค่าตัวตอนใส่ไปเนี่ยซึ่งมันเป็นพันและถ้ามึงเอาถูกมากๆมึงก็ต้องเสียห้าร้อยห้าสิบต่อหนึ่งตัวมึงจะได้ดูตูดกูกับกับสีเนี้ยสมมุตินะสมมุติตัวนี้เป็นตัวถูกสองร้อยห้าสิบอยากดูตูดด้วยก็คือห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้ามึงจ่ายห้า หก เจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทอะต่อรายปีอะ มึงได้ดูตูดกูเกือบทุกวันนะ ตูดกูจะใส่จีสติงหรือจะใส่เต็มตัวจะใส่ครึ่งตูดมึงก็ได้เห็น นี่คนเขาเอากำไรกันแบบนี้ บางทีนะฝนไม่จำเป็นต้องลงรูปทุกวันจะได้ซ้ำฝนแค่ลงไปเลยยี่สิบรูปกางเกงในแต่ละแบบมึงอยากดูตูดใช่ไหมมึงเข้ามาเข้าใจปะมึงเข้ามาอย่างน้อยมึงได้เห็นแล้วนี่ไงเนี่ยทุกรูปแบบเลยจะครึ่งตูดจะจะจีสติงหรืออะไรก็แล้วแต่มึงได้เห็นหมดแล้วมึงจะออกก็แล้วแต่แต่ฝนเนี่ยลงยันสิ้นปี คุณจะได้เห็นฝนตลอดเวลาที่ฝนสวยใส่ใส่อะไรเซ็กซี่เนี่ยฝนก็จะโพสต์ลงในกลุ่มแล้วมันก็จะมีไอ้พวกจังไรจังไรคนที่คือแบบว่าเอารูปไปแล้วก็ไปแชร์ต่อมันก็เลยเป็นที่มาของการคาดลายน้ำ เพราะอะไรรู้ไหมเวลามึงเอาไปแชร์ต่อเนี่ยกรุณากูกราบล่ะกูกราบเลยนะ แชร์ต่อเนี่ยการแชร์ต่อกูรู้สึกว่าคือมันมันเป็นอะไรที่มันคุมคุมคนไม่ได้ ไหนๆมันก็คุมไม่ได้แล้วกูคาดลายน้ำสักขนาดนั้นมึงช่วยโชว์ลายน้ำกูด้วย เวลาที่มึงโพสต์ไปกลุ่มไหนนะกูจะได้มีลูกค้าตามกลับมาคุณเข้าใจปะ เออไม่ใช่ว่าเห็นกับตัวแม่งเอาลายน้ำกูแบบ กูทำลายน้ำไว้แล้วมึงก็จังไรเอาเอาช่องมึงคาดกลับอีกเข้าใจปะอันนั้นฝนไม่อนุญาต เห็นแก่ตัวมึงเห็นแก่ตัวมากฝนก็เลยกูคาดแม่งเลยซึบ ซึบ ซึบดูสิ มึงจะไปโผล่เพจไหนอีก มึงจะจังไรพลาดอย่างนี้อย่างนี้มึงก็มองไม่เห็นหุ่นกูแล้วล่ะอย่างนั้นน่ะนี่คือที่มาของการคาดเพราะฉะนั้นถ้าคุณ control ไม่ได้อยากจะแชร์เหลือเกินอย่างล้นหลาม เอา ไลน์ ไอ ดี ติดไปด้วยอย่างน้อยเวลาเขาเห็นเนี่ยมึงไปแชร์กลุ่มไหนเนี่ยมึงช่วยกูทำมาหากินนะกูจะได้มีกำลังใจเวลาคน ช่วงไหนเนี่ยคนขอเข้ากลุ่มเยอะๆเนี่ยมีกำลังใจนะแปลว่าแม่งต้องมีใครแชร์รูปออกจากกลุ่มแง่เลยมันถึงได้มาทักทักทักเข้ามาอะไรเงี้ยเออ